เปิดไฟแรงแบบนี้น้ำซุปจะขุ่น ต้องเปิดเบาๆครับ ปิดฝาแบบนี้ขุ่นแน่นอนครับ วิธีแก้ก็คือทิ้งแบบนี้ครับ ให้ถึงพรุ่งนี้เช้า ถึงตอนเช้านะครับ แบบนี้เลยครับ หายขุ่นเลย มีแต่ไขมันลอยข้างหน้าแค่นั้นเอง ทิ้งไว้คืนนึงมันก็ตกตะกอนแบบนี้ครับ ตะกอนเศษเนื้อก็อยู่ข้างล่าง แต่น้ำซุปใสๆก็อยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ เอาไปทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสได้เลยแบบนี้ ความนัวรสชาติอร่อยเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ใสกว่า ผมสอนสูตรก๋วยเตี๋ยวมาเยอะแล้วครับ โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวสูตรดงมูลเหล็ก สูตรดงมูลเหล็กจะเป็นน้ำข้นครับ นี่นะครับ ตะกอนแยกกันแบบนี้นะครับ คนมาปุ๊บขึ้นมาปั๊บเลย ตะกอนจะอยู่ข้างล่าง ส่วนใหญ่ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเคี่ยวกระดูกข้ามวันนะครับ เคี่ยววันนี้ไปใช้อีกวันหนึ่ง ไม่แปลกใจเลยนะครับ ทำไมน้ำใสๆแบบนี้ ทำไมถึงกลมกล่อม ครั้งหน้าจะสอนวิธีเก็บน้ำซุปข้ามคืนยังไงให้ไม่เสียครับ